เราเอาจากผู้จัดการรายวันก่อนนะทนายตั้มอย่าฟ้องฉันนะฉันเอาจากผู้จัดการรายวัน <laughs> คือผู้จัดการทีมข่าวอาชญากรรมของผู้จัดการออนไลน์เนี่ยแกพูดถึงเรื่องนักธุรกิจสาวซึ่งมีสถานะสองสถานะพี่ก้อง
ครับ
หนึ่งเป็นนักธุรกิจด้วยเป็นอดีตลูกความของทนายษิทราด้วย
อืม
แกไปแจ้งความ คือแกต้องไปหาตำรวจถูกไหม
ครับ
แจ้งความทนายตั้ม แกบอกทนายตั้มซึ่งเคยเป็นอดีตที่แกเป็นอดีตลูกความเนี่ย
อืม
ฉ้อโกงเงินแกไป71ล้านบาท เอาเงินไปทำอะไรเหรอบอกว่าหลอกให้ลงทุนซื้อแพลตฟอร์มหวยออนไลน์ ทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีคนรู้เนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วจำที่พี่ปองโพสใช่ไหมพี่ปองโพสว่า ครูกะปิ
กะปิ อืม
อยากพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังบอกอีเจี๊ยบเรียบด่วนโทรหาพี่สิจะเล่าให้ฟัง เรา นักข่าวอาชญากรรมเนี่ยเห็นเรื่องนี้มา2 อาทิตย์แล้ว มาก่อนหน้านี้แล้วกลิ่นมันมาแล้ว
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าครูกะปิรู้แล้วยังอ่ะนะแต่พอข่าวมันออกมาแล้วพี่ก็ลบโพสต์นี้ไปที่เรียบร้อยแล้วเอาละเขาก็บอกว่าคือเมื่อวานนี้เขาก็ไปออกในรายการของคุณกรรชัยคุณกรรชัยบอกว่าคุณเป็นทนายสีเทาที่ชอบใช้แบรนด์เนมอย่างที่เขาเรียกกันหรือเปล่า
กรรชัย
ก็ปฏิเสธหมดทุกข้อกล่าวหานะให้การภาคเศษในรายการคุณกรรชัย
อืม
ทีนี้ในผู้จัดการออนไลน์นะคะข่าวชิ้นนี้เนี่ยขึ้นมาเมื่อตอน สองทุ่มครึ่ง ของวานนี้อันนี้เราเท้าความก่อนนะขึ้นมา สองทุ่มครึ่ง ของวานนี้โดยใช้แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้คือฝ่ายเราต้องย้อนพี่ปองต้องขอย้อนไปก่อนนะ ทีมข่าวอาชญากรรมของผู้จัดการออนไลน์เนี่ยโต๊ะใหญ่มากโต๊ะบรมทม แล้วแต่ละคนทำงานกันมาเนี่ยนะ 20-30 ปีทั้งสิ้น น้อยที่สุดเนี่ย10 ปี
รุ่นเก่าๆทั้งนั้นแหละอืม
และเก่ามากที่สุดคือทำงานมา50 ปี <laughs> และพี่อย่าเขียนถึงดูอีกนะ <laughs> พี่50 ปีเนี่ยแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เนี่ยเขาก็เปิดเผยกับผู้จัดการรายวันแสดงว่าอันเนี้ย เขาต้องเช็คแล้ว
เล็กแล้วอืมใช่
และออกอีกนิดนึงนะหน้าบ้านพระอาทิตย์เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรตำรวจน้อยใหญ่ชอบเดินผ่านสงสัยจะไปกินมัตตบะ
อ๋ออ๋ออ๋อมีร้านมัตตบะอ่า
มันมีร้านมัตตบะโบราณอ่ะนะ
ใช่ใช่ตรงหัวโค้งนิดนึงเออเออ
สงสัยชอบกินมัตตบะ มันจะต้องเดินผ่านไปจอดรถที่ไหนก็ไม่รู้เดินผ่านบ้านพระอาทิตย์ไป แวะนิดนึง แล้วก็ไปกินมัตตบะ ตำรวจในระดับนายพลทั้งสิ้น
อืม
แหล่งข่าวเชื่อถือได้เปิดเผยกับผู้จัดการรายวันว่าเมื่อเร็วๆนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชื่อว่านางสาวจตุพรอุบลเลิศ นะเปิดชื่อแล้วนะนางสาวจตุพรอุบลเลิศเป็นนักธุรกิจสาวที่มีกิจการในต่างประเทศและในไทยเป็นผู้เสียหายมอบอำนาจให้ทนายความอีกคนหนึ่ง
อืม
ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมาอ่า
โดยแจ้งข้อกล่าวหานายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความชื่อดังที่ฉ้อโกงอานามานี้นะตึง ทนายความผู้เสียหายคือทนายความของคุณจตุพรเนี่ยนางสาวจตุพรเนี่ยนะเรียกว่าอ้อยแล้วเนาะ
ครับ
แกชื่ออ้อยนะ ทนายความของคุณอ้อยเนี่ยก็ให้ปากคำถึงพฤติการของทนายตั้มอันนี้ยกนี้ก่อนนะโดยเริ่มจากว่าผู้เสียหายเนี่ยได้จ้างบริษัทสิทธาลอเฟิร์มของทนายตั้มเป็นที่ปรึกษากฎหมายดูแลผลประโยชน์ทางธุรกิจทำสัญญาตกลงว่าจ้างกันเดือนละ 300,000 บาท ทำไมกูไม่เป็นทนายวะ หลังจากที่ว่าจ้างกันแล้วก็ไปมาหาสู่ดูแลกันฉันมิตรจนเกิดความไว้วางใจและเชื่อใจต่อตัวทนายความตั้มและภรรยา พี่อ้อยผู้เสียหายดูแลการเดินทางไปต่างประเทศพร้อมกับท่องเที่ยวของทนายตั้มและครอบครัวทนายตั้มหลายครั้ง ทนายตั้มยังเคยพาผู้เสียหายไปเจอกับนักการเมืองระดับประเทศที่ฮ่องกงนักการเมืองระดับประเทศคือใคร และเคยบอกว่าสามารถเอาโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลมาลงทุนเพื่อแสวงหากำไรรวมถึงสัมปทานกับหน่วยงานราชการอื่นๆได้ทนายตั้มบอกว่ารู้จักกับผู้ใหญ่นักการเมืองหลายคนใครบ้างวะติงหนึ่งนะสองนะต่อมาเมื่อปลายปี 2565 ต่อเนื่องถึงปี 2566 ทนายตั้มมาบอกกับผู้เสียหายคือพี่อ้อยว่าได้รับโควต้าสลากกินแบ่ง มาจากผู้ใหญ่ที่นับถือให้มาจำหน่ายทางออนไลน์ซึ่งทนายตั้มอ้างว่ารับปากกับผู้ใหญ่ไว้แล้วสามารถทำได้ทั้งที่ไม่มีเงินลงทุนจึงมาปรึกษาผู้เสียหายว่าถ้าเขาได้ทำธุรกิจนี้เขาจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ พี่อ้อยนักธุรกิจสาวเห็นว่าการขายสลากออนไลน์เป็นโอกาสจึงซักถามถึงวิธีการและขอทราบรายละเอียดทนายตั้มก็อธิบายว่าหากจะทำจะต้องมีแอปพลิเคชันและรายละเอียดอื่นๆเช่นโปรแกรมระบบ โดยตัวเขานั้นรู้จักผู้เชี่ยวชาญที่จะพัฒนาเว็บไซต์และโปรแกรมได้ พี่อ้อยผู้เสียหายหลังจากได้ปรึกษากับครอบครัวก็เห็นว่าโครงการนี้น่าจะเป็นไปได้ขณะเดียวกันก็ตรงกับความตั้งใจของผู้เสียหายที่จะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้ให้บุตรชายจึงตอบตกลงและทำหวยออนไลน์และให้ทนายตั้มไปติดต่อว่าจ้างโปรแกรมเมอร์และให้ทำรายละเอียดเป็นลายลักษณ์อักษรมาถึงทนายตั้มตอบตกลง ต่อมาได้นำสัญญาใบเสนอราคามาให้ผู้เสียหายดูสัญญาใบเสนอราคานะและให้ผู้เสียหายลงนามในสัญญาเรียบร้อยทนายตั้มรับปากว่าจะดำเนินการตามสัญญาเมื่อถึง15 กุมภาพันธ์ปี 66 ตามไทม์ไลน์นี้นะ หลังจากที่สัญญากันเรียบร้อยปุ๊บผู้เสียหายก็โอนเงินค่าจ้างเขียนโปรแกรมให้กับคู่สัญญาแต่ในวันนั้นไม่สามารถโอนได้เนื่องจากเป็นเวลาธนาคารปิดแล้วจึงนัดหมายทนายตั้มมาดูแลจัดการโอนชำระเงินแต่ทนายตั้มก็ไม่ได้บอกกล่าวรายละเอียดกับผู้เสียหายว่าต้องโอนชำระคู่สัญญาภายใน15 กุมภาพันธ์ ดังนั้นจึงนัดมาดำเนินการในวันรุ่งขึ้นคือ16 กุมภาพันธ์แทน ต่อมาในวันดังกล่าวคือ 16 กุมภาพันธ์ เมื่อทนายตั้มเดินทางมาถึงธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาโลตัสปากช่อง ได้บอกกับผู้เสียหายให้โอนเงินมาที่ทนายตั้มก่อนและทนายตั้มจะเอาเงินไปชำระให้คู่สัญญาแทน พร้อมกับเจรจาตกลงกับคู่สัญญาถึงปัญหาในการโอนเงิน
อืม
โดยทนายตั้มได้เปิดบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาโลตัสปากช่องในวันนั้นในชื่อสิทธาเบี้ยบังเกิดเพื่อโอนเงินจากบัญชีผู้เสียหายไปยังบัญชีทนายตั้มทอดที่1เป็นเงินมูลค่า71ล้านบาท หลังจากที่จ่ายเงินค่าจ้างเขียนโปรแกรมไปแล้ว ผู้เสียหายก็ได้ติดตามความคืบหน้าการซื้อระบบโปรแกรมสลากออนไลน์จากทนายตั้มเรื่อยมาแต่ก็ได้รับคำตอบว่ายังทำไม่เสร็จจึงเป็นสาเหตุประการหนึ่งที่ทำให้ในเวลาต่อมาผู้เสียหายได้ยกเลิกสัญญาจ้างบริษัทสิทธาลอเฟิร์มไม่ให้เป็นที่ปรึกษาแล้วโดยมีหนังสือบอกเลิกสัญญาจ้างลงวันที่ 25 มกราคมปี 67 ก็คือตามมา1ปี
อืม
ตามมา1ปีจนถึงต้นเดือนแล้วก็เลิกแล้ว จนกระทั่ง1กันยายนกลางปีที่ผ่านมานี่เองเป็นวันที่ครบกำหนดต้องส่งมอบงานตามสัญญาในใบสัญญาที่เซ็นกัน
ครับ
ฝ่ายผู้เสียหายคือเจ๊อ้อยเนี่ยยังไม่ได้รับการตอบรับหรือรับมอบระบบโปรแกรมตามสัญญาดังนั้น8กันยายน67อีกอาทิตย์หนึ่งให้หลังผู้เสียหายจึงมอบอำนาจให้ทนายไปติดตามทวงเงิน71ล้านบาทคืนจากทนายตั้ม ทนายตั้มได้รับหนังสือดังกล่าวแล้วเมื่อถึงกำหนดเวลาให้คืนเงินตามหนังสือทวงหนี้ทนายตั้มไม่ได้คืนเงินให้กับผู้เสียหายไม่ติดต่อกลับจึงมอบอำนาจให้ทนายเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีจึงเป็นที่มาของเรื่อง
อืม
ปลายปีปี65 66 67ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ เจ้าของผู้พัฒนาระบบหวยออนไลน์ที่เป็นลูกความที่ลูกความเนี่ยมาจ้างบริษัทสิทธาเป็นที่ปรึกษากฎหมายและเป็นคู่สัญญาคือเจ้าของผู้พัฒนาเนี่ยก็เป็นลูกความทนายตั้ม
ฮะ
และก็เป็นคู่สัญญากับเจ๊อ้อย ก็ให้การในฐานะพยาน ดูดีๆนะเขาเป็นพยานนะเป็นพยานยืนยันว่าบริษัทเขาเนี่ยพัฒนาโปรแกรมเพื่อเสนอขายระบบให้ลูกค้าและคนทั่วไปตั้งราคาขายไว้ที่20ล้านบาทซึ่งราคานี้รวมอุปกรณ์เช่นเครื่องสแกนลอตเตอรี่เข้าระบบตู้เซฟที่เก็บลอตเตอรี่และอุปกรณ์อื่นๆซื้อปุ๊บทำงานได้ปั๊บเลย
อืม ตั้มไปเสนอราคา71 ล้านอืม
71 ล้านไอ้นี่บอก20ล้าน
อ่า 20 ล้านจบเลย
คือ ซื้อปุ๊บจบเลยพี่ไปหาที่ทำแบบอีลอตเตอรี่เจ้านั้นอย่างเดียวเองคิดทำกระจกทำห้องกระจกขึ้นมาทำเคาน์เตอร์ขึ้นมาอะไรเท่านั้นเอง
อ่า อ่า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 
แต่ช่วงที่พัฒนาแล้วเสร็จเนี่ยปรากฏว่าบรรดาแพลตฟอร์มหวยออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นมังกรฟ้าสลากพลัสถูกทางการตรวจสอบ เขาก็เลยไม่กล้าทำการตลาดหรือเปิดตัวแนะนำก็เลยเอาเรื่องเนี่ยมาปรึกษาทนายตั้มได้รับคำตอบว่าเดี๋ยวรอเรื่องเงียบๆก่อนนะ
อืม
ค่อยทำการตลาดเปิดตัวนะ จากเหตุการณ์นี้ทำให้ทนายตั้มรู้ว่าบริษัทเขามีระบบโปรแกรมที่ชื่อว่านาคี
อืม
หวยนาคี
อ่า
มีมังกรฟ้าต้องมีนาคีหวยนาคีต่อมาเนี่ยอันนี้กันยาแล้วนะ กันยาตุลาพฤศจิกายนปี ย้อนกลับไปพฤศจิกาปี 65 ตอนนั้นน่ะทนายตั้มก็นัดให้บริษัทเนี้ยไปพบกันที่ร้านอาหารที่สยามพารากอนทนายตั้มบอกว่าจะหานายทุนมาซื้อระบบให้แล้วเตรียมสัญญาจ้างมาเลยเอาไว้2ชุดด้วย
อืม
ทนายตั้มบอกว่าจะทำหน้าที่ติดต่อกับผู้ซื้อด้วยตนเองแล้วลงชื่อสั่งกำชับไม่ให้ติดต่อกับนายทุนโดยตรง ต่อมาทนายตั้มบอกให้เอาสัญญาที่ลงลายมือชื่อเอามามอบให้เขาโดยทนายตั้มจะส่งมอบสัญญาให้พี่อ้อยลงชื่อแต่หลังจากมอบสัญญาให้ทนายตั้มทนายตั้มไม่เคยส่งคู่สัญญากลับคืนและไม่มีความคืบหน้าใดๆไอ้นี่บอกว่าแกฉันมีระบบ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันมีเรื่องสลากออนไลน์มัน โอ้โห
เขาเอาจริงละอ่า
เงียบๆไปก่อน
อ่า
เดี๋ยวพอเรื่องเงียบเดี๋ยวหาในทุนให้เอาสัญญามา2ชุด หลังจากเอาสัญญาออกไปในปี65 ไม่เคยสัญญากลับไปหาเขาอีกเลยแต่สัญญานั้นถูกส่งไปที่พี่อ้อยปี65ต้นปี66จ่ายเงินกันแล้วก็ติดตามมาเรื่อยจนถึงปี67แจ้งความเลย
อืม อืม
เรื่องของเรื่องนะคะ เขาก็เล่าว่า คนที่ทำระบบเนี่ยพัฒนาระบบเนี่ยก็เล่าว่าจน15 กุมภาพันธ์66ซึ่งครบกำหนดที่จะต้องจ่ายเงินค่าเขียนสัญญาโปรแกรม20ล้านบาทบริษัทยังไม่ได้รับเงินเลยเลยโทรหาทนายตั้มเพื่อถามว่าเอาไงทนายตั้มบอกว่าลูกค้ายกเลิกโครงการแล้ว โดยที่ไม่บอกกล่าวให้เจ้าของแพลตฟอร์มนาคีทราบเลย กุมภา66นะแต่ระหว่างนั้นทนายตั้มเนี่ยยังคงดำเนินการ คุยกับคู่สัญญาอยู่เลย
อืม
ก็ไปที่ปากช่องกันไง
ครับ
16 กุมภาพันธ์66จึงพากันไปที่สถานีตำรวจภูธรแก่งคอยลงบันทึกประจำวันว่าบริษัทไม่ได้เป็นฝ่ายผิดเงื่อนไขนะ ตอนแรกบริษัทเจ้าของระบบเนี่ยไม่ทราบว่านายทุนเนี่ยจ่ายเงินแล้วไป71ล้านบาทแล้วแต่ทนายตั้มไม่เอามาให้เลย เรื่องนี้เนี่ยแมเนเจอร์ออนไลน์รายงานว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนที่เรื่องราวจะเปิดเผยขึ้นในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ซึ่งได้เชิญทนายตั้มเป็นแขกช่วงหนึ่งกรรชัยกำเนิดพลอยได้ถามทนายตั้มถึงที่มาของความร่ำรวยที่หลายคนสงสัยว่ารวยมาอย่างไรทั้งที่รายได้ค่าทนายก็ไม่ได้มากแล้วก็คุณเป็นทนายสายโจรหรือไม่คุณเป็นทนายสีเทาหรือเปล่าทนายตั้มตอบว่าแต่ละปีบริษัทเขามีรายได้ประมาณ20ล้านบาทแต่ก็มีรายได้โดยเสน่หา ขีดเส้นตรงนี้นะ มีรายได้โดยเสน่หาจากลูกความที่เป็นมหาเศรษฐีอยู่ต่างประเทศว่าจ้างเป็นที่ปรึกษาเดือนละ 300,000 บาทต่อมาเปลี่ยนเป็นว่าให้ทุนโดยเสน่หา2ล้านยูโรหรือ70ล้านบาท คำตอบนี้ทำให้หนุ่มกรรชัยตกใจและย้ำว่าเป็นไปได้เหรอที่จะมีคนเอาเงินให้ทนายตั้มมากเช่นนี้ทนายตั้มยืนยันว่าได้เงินมาจริง อ่านจากไทม์ไลน์นี้เราคงได้เห็น ว่านาคีเนี่ย เป็นลูกความหารือกันนี่พอมีเรื่องจากนาคีปุ๊บก็ไปถามคนนี้นี่เอาสัญญามาอ่ะละเซ็นสัญญาไปแต่ไม่เคยสัญญานี้ไม่เคยกลับไปที่นาคี
อืม จับแพะชนแกะนะแกะกับแพะนี่ไม่เจอกัน
ไม่เจอกันเพราะว่าอย่าติดต่อในทุนโดยตรง
ไม่ แล้วดูเมื่อกี้ฟังพี่ปองอ่านไทม์ไลน์นะผมวงไว้นะ16 กุมภาพันธ์นะด้านหนึ่งอยู่ที่โลตัสปากช่องไปเปิดบัญชีธนาคารเพื่อรั่บเงิน 71 ล้าน
ใช นี่ใช่ใช
แต่ว่าวันเดียวกันเนี่ย
่
พากันเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรแก่งคอย
นาคีไปนะ
นาคีไปไง
นาคีไปที่แก่งคอย
คือตัวกลางเนี่ยไปสองที่ นะคนจ่ายเงินเนี่ยไปจ่ายเงินกันที่ไอ้
โลตัสปากช่อง
โลตัสปากช่อง
ธนาคารกรุงศรี
อ่านะ
แล้วทนายตั้มเปิดธนาคารวันนั้นโอนเงินให้ทนายตั้ม
เจ้าของระบบ คนทำระบบคนผู้ว่าจ้างอีกผู้อยู่แก่งคอย
อยู่แก่งคอย แล้วทำไมมันต้องไปอยู่ที่จังหวัดเดียวกันวะ
แก่งคอยสระบุรีกับปากช่องใกล้ๆกันปากช่องโคราชใกล้ๆกันก็จะได้วิ่งลอกได้ไง
ก็นั่นน่ะเดียว วิ่งรอบไปไหน
ก็มานี่ไง มา
เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ตังค์กับนาคีนะ
หมายถึงว่าตัวทนายตั้มอาจจะต้องอยู่ทั้งสองที่ไงเขาบอกเนี่ยพากันเดินทางไป ที่สถานีตำรวจภูธรแก่งคอย เออถ้าพากันเดินทางนี่ก็คือไม่ได้ไปคนเดียว
พากันเดินทางคงจะนาคีพวกนาคี
อ๋อ
เพราะพวกนาคีไม่ได้อะไรเลย
เออ เออเก่งเว้ย
ทันทีทันใดนั้นเนี่ยทนายษิทราเมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาของวันนี้ใช่ไหมของวันนี้ใช่ไหมก็น่าจะ 2-3 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ
อ่า
เรื่องที่พี่สนธิคือถ้าผู้จัดการออนไลน์เนี่ยเขาจะถือว่าเป็นพี่สนธิ
อ่า
เรื่องที่พี่สนธิลงข่าวว่าผมฉ้อโกงเงิน71ล้านเนี่ยพนันกันมะ
อืม
ใครหน้าแหกดื่มเยี่ยว71แก้ว
อืม
เธอก็จะไปพูดอย่างนี้กับเขานะอันนี้คือเมื่อวานนี้
นะ ฮะ